เจริญพรทุกทุกท่าน แม่ได้ยินเสียงท่าน อาจารย์อนันต์ ไม่ได้เป็นไก่ย่าง เค เอฟ ซี ขอให้เป็นไก่ย่างข้างถนนก็ยังดีได้ ไม่ธรรมดาซะแล้ว ไม่ได้เป็นนักสวด อยู่ในศาลาการประเรียนแต่เปลี่ยนใจมาสวดมนต์ทางออนไลน์ก็สุดยอดแล้ว เห็นหน้าเห็นตากันทางซูมแม่ชื่นใจ ทางพระท่านบอกว่าแต่งแอปแต่งแอป แต่งแอปหน้าใส โอ้มีหน้านะสิ มีหน้านะสิ ดีแล้วมาแต่งแอปหน้าใสแล้วก็มาแต่งใจของเราให้รู้ตื่นเบิกบานก็ยิ่งดีใหญ่ การแต่งใจเนี่ยก็สวดมนต์ นั่งสมาธิ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้ว่า อากาศดีดีพออากาศดีแล้วเนี่ยแม่ ก็เลยนึกถึง ความมืดความสว่าง ความมืดนี่ก็ค่อยๆเข้ามานะไม่ใช่มาปุ๊บปั๊บ ฮัลโหลค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเคลื่อนเข้ามา ความสว่างก็เหมือนกันก็ค่อยๆเข้ามาเข้ามาในที่สุดมันก็จางไปจางไปความมืด ก็เกิดความสว่าง อ๋อ จิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราได้เติมธรรมะหรือว่าเติมสิ่งดีๆเข้าไป ความกังวลใจทั้งหลายความวิตกทั้งหลายความหงุดหงิดทั้งหลายความเซ็งทั้งหลายก็จะจางไปจางไปกลายเป็นจิตใส จิตตื่นจิตเบิกบาน เพราะฉะนั้นธรรมะในยามเช้าเราก็มารับสิ่งดีๆเข้าไป รับเข้ามากเท่าไหร่ใจของเราก็จะสดใสร่าเริงมากเท่านั้น การได้สวดมนต์เช้าการได้ทำวัดเย็นการได้นั่งสมาธิ การได้เดินจงกรม ล้วนแล้วแต่เป็นการเติมสิ่งที่ดีเข้าสู่จิตของเรา ก็จะทำจิตของเราที่รู้น้อยก็จะเป็นรู้มากเรียกว่าเป็นพาหุสูตร ได้ยินได้ฟังมามาก เมื่อได้ยินได้ฟังมามากก็มา ได้คิดพิจารณา เมื่อคิดพิจารณาดีแล้วก็จะกลั่นกรองเอาความคิดนั้น มาลงมือปฏิบัติเรียกว่าภาวนา ถ้าทำได้อย่างนี้ก็คือการฝึกกายฝึกจิตของเราอย่างสม่ำเสมอ แล้วในที่สุดเราก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การที่เราทั้งหลายตื่นมารับ ความดีในตอนเช้าเนี่ย ถือว่าเรามาถูกทางแล้ว คำว่ามาถูกทางคือมาสร้างความดี ทำวัดเช้าเรียกว่ามาสร้างความดี นั่งสมาธิเรียกว่ามาสร้างความดี เมื่อความดีเราสร้างทุกวันทุกวัน มันก็จะแปลสภาพไปเป็นวาสนา ก็คือสิ่งที่อยู่ในจิตของเรานี่มันดี ยิ่งดีมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้จิตของเราตื่นเบิกบานมากเท่านั้น เมื่อวานนี้เดินไปที่น้ำตก เห็นน้ำตกมันไหลลงมาจัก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  เอ๊ะน้ำตกเนี่ยไม่ไหลขึ้นเหรอ มีแต่ไหลลงไม่ไหลขึ้นเลย ก็เลยได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าโอ้ ใจของเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าไม่ฝึกหัดเขา ให้เขาไหลขึ้น หรือว่าทวนกระแสบ้างมันจะไหลลงต่ำไปเรื่อยๆ ไหลลงต่ำไปยังไง ก็ไหลลงไปหาความเดือดร้อนให้แก่ตัวเอง คือไปคิดกังวลเรื่องต่างๆนานา ซึ่งคิด เรื่องกังวลต่างๆนานาเนี่ย มันทำให้จิตของเราสูญเสียคุณภาพจิตที่ดีลงไป ยิ่งสูญเสียมากเท่าไหร่ คุณภาพแย่ก็เข้ามาสู่จิตของเรามากเท่านั้น เรามาลองพิจารณาถึงน้ำตกเนี่ยน้ำตกมันมีพลังงานมันไหลลงไปไหลลงไปต่ำไปเรื่อยต่ำลงไปเรื่อยต่ำไปเรื่อย ต่ำจนกระทั่งไปถึงมหาสมุทร มันก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไม่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์มากด้วย แต่มันต่ำลงไปอีก มันก็ไปตกที่ มหาสมุทรมันมหาสมุทรก็ไปกรองดิกรอง อะไรที่ไม่ดีมันก็ พัดเข้าสู่ฝั่ง เราจะเห็นได้ว่า สิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยมันจะ มาอยู่บนฝั่ง ต้องการอยากจะให้น้ำทะเล หรือว่าแม่น้ำทั้งหลายมันเกิดความสะอาด เขาก็เอาสิ่งสกปรก ขึ้นสู่ฝั่ง เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้เน่าเหม็นในแม่น้ำ แต่ถ้าหากว่ามัน ไหลลงไปสู่ที่ต่ำเยอะๆสิ่งดีก็ดีก็มีสิ่งสกปรกมันจะชำระให้มันสะอาด แต่คนทิ้งสิ่งสกปรกลงไปเยอะมาก คนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าทิ้งลงไปทิ้งลงไป ทั้งอุจจาระปัสสาวะใส่แม่น้ำมากเข้ามากเข้ามากเข้า อย่างที่แม่น้ำ หรือว่าลำคลองที่อยู่ในกทมทั้งหลายแหละ มันดำมันสกปรก มากๆเพราะว่าต่างคนต่างทิ้งสิ่งสกปรกลงไป ในที่สุดความใสก็จางไปจางไปจางไปกลายเป็นน้ำเน่าน้ำเสีย ปลาก็อยู่ไม่ได้สัตว์น้ำก็อยู่ไม่ได้ตาย แต่ก็มีบางตัวที่ทนอยู่ได้ ทนอยู่แบบทุกข์ทรมาน มันไม่รู้ว่าจะไปไหน มันก็เลยอยู่กับสิ่งสกปรกนั้น อยู่กับสิ่งสกปรกนั้นก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งสกปรกนั้น เพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับความทุกข์ก็มีจมปลักอยู่กับความทุกข์ก็มี ตื่นเช้ามาก็เอาความทุกข์บ่นนั่นบ่นนี่บ่นสารพัด ทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่าง ก็อยู่กับความทุกข์นั่นแหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็แนะนำว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันคืออะไร ความทุกข์เนี่ยมันมาจาก เหตุ เหตุอะไรทำให้เกิดความทุกข์ ทีนี้ท่านก็ให้พิจารณาว่าทุกข์นี่มันต้องทำอย่างไร ท่านก็บอกว่าทุกข์นั่นควรกำหนดรู้ กำหนดรู้อย่างไรอ้าว อย่างเช่น เราทุกข์นี่มันทุกข์เพราะอะไร เราไม่สบายใจเพราะอะไร เรากังวลเพราะอะไร เราเครียดเพราะอะไร เราหงุดหงิดเพราะอะไร เราโมโหร้ายเพราะอะไร ที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือสา หาสาเหตุของมัน หาสาเหตุ ไอ้ที่ทุกข์นี่คือผล เดี๋ยวต้องย้อนดูสาเหตุของมัน อย่างที่น้ำมันสะอาด มันก็ต้องมีสาเหตุ น้ำมันสกปรกมันก็ต้องมีสาเหตุ ใจของเราสกปรกมันก็ต้องมีสาเหตุ แล้วในที่สุดเราก็จะ รู้ได้ว่าอ๋อมันเกิดจากนี่เพราะฉะนั้นท่านจึงให้กำหนดรู้ กำหนดรู้ว่าจิตของเรานี่มันไปเอาอารมณ์อะไรเข้ามา มันไปเอาอารมณ์อะไรเข้ามา อย่างตอนเช้านี่เราเอาอารมณ์อะไรเข้าไปก็คือสวดมนต์ นั่งสมาธิเนี่ยสวดมนต์ สวดมนต์คือเอาอารมณ์ดีๆเข้าไป เมื่อเราเอาอารมณ์ดีๆเข้าไปมากเข้ามากเข้ามากเข้า มันก็ไปชำระจิต เมื่อชำระจิตของเราได้ที่มันจึงจะเกิดความสงบ พอเกิดความสงบแล้วนี่ จิตมันก็ไม่กังวล มันจะลดความกังวลลงไปมันจะลดความหงุดหงิดลงไปมันจะลดความเบื่อลงไปมันจะลดความ เสียใจท้อแท้ใจลงไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นจิตไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่านมาก ก็เลยกลายเป็นจิตใส จิตตื่นจิตเบิกบาน เกิดจากเรานั่นเองเป็นผู้คิดเป็นผู้ปรุงแต่งจะปรุงแต่งทางลบก็อยู่ที่เราจะปรุงแต่งทางบวกก็อยู่ที่เรา อย่างทำวัดเช้าเนี่ย เราตื่นขึ้นมามารับสิ่งที่ดีๆ เราก็รู้นะว่ามันลำบากตื่นมาลำบาก แต่ว่า เอาสิ่งที่ดีเข้าไปนั่นน่ะมันลำบากก็ต้องยอม พอได้มาแล้วมันมีคุณค่ามาก มันจะทำให้จิตของเรารู้ตื่นเบิกบานแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราจึงมีความอดทน อดทนทำในสิ่งที่ดี อดทนทำในสิ่งที่ทำให้จิตรู้ตื่นเบิกบานให้ได้ มันจะลำบากก็ต้องยอม มันต้องแลก แลกเพื่ออะไรแลกเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นการทำสมาธิมันต้องแลกด้วยความหงุดหงิด แลกด้วยความกังวลใจแลกด้วยความโมโหร้ายแลกด้วยความเสียใจน้อยใจเราก็ต้องเอาพุทโธมาแลก แลกยังไง ตอนนี้มันคิดเรื่องอะไรรู้ว่ามันสุขหรือมันทุกข์ รู้ว่ามันกังวลรู้ว่ามันสงบ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าทุกคนกำหนดรู้แล้วมันทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่กายหรือทุกข์ที่ใจ แล้วใครเป็นคนทุกข์ ใครเป็นคนกังวล เราก็มาหาสาเหตุของมัน เราก็จะรู้ว่า มันเกิดจากจิตของเราไปปรุงแต่ง ปรุงแต่งดีมันก็เกิดความดีขึ้นมาปรุงแต่งไม่ดีมันก็เกิดความไม่ดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เรานี่มาดูที่จิตของเรา จิตของเราว่าพุทโธหรือยัง จิตของเรามาสวดมนต์หรือยังนี่คือการสร้างคุณภาพจิตให้มันดี ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวัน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 คุณภาพจิตของเราก็จะดี มากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เหมือนท่านทั้งหลาย ที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ก็ตามที่อยู่ใน YouTube ก็ตามที่อยู่ใน Zoom ก็ตามแต่ว่าใน Zoom นั้นจะเห็นชัดเพราะว่าเขาแต่ง แอปหน้าใส พอแต่งแอปหน้าใสนะโอ้โห บังแบวบังแบวกันเป็นแถวเลยหน้าสดชื่นอืม นี่ก็เรียกว่าแต่งแอปหน้าใส ทีนี้เราก็มาแต่งใจของเรา ด้วยการว่าพุทโธพุทโธในใจเนี่ยว่าพุทโธมากเข้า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  มากขนาดไหนมากจนเกิดปีตินั่นแหละมันถึงจะปัสสัทธิคือความสงบใจเกิดขึ้น เราต้องทำอย่างนั้น ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็จะ ไปปรุงแต่งเรื่องอื่น การปรุงแต่งเรื่องอื่น ถ้าเราไม่กรอง เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลเนี่ยท่านบอกว่า อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่กรอง มันจะเอาเชื้อโรคเข้ามา ถ้าเอาเชื้อโรคเข้ามา แทนที่จะทำให้จิตร่าเริงผ่องใสเบิกบานมันก็จะทำให้จิตเศร้า กลายเป็นจิตดำจิตมืด เมื่อจิตดำจิตมืดมากเท่าไหร่มันก็หงุดหงิดมากเท่านั้นมากเท่านั้นมากเท่านั้นกลายเป็นคนโมโหร้าย อันนี้แหละผลเสีย เป็นผลเสียเสียมากด้วย ลองไปคบกับคนที่อารมณ์ไม่ดีสิเข้าไปใกล้เขาดูสิ มาใกล้กูทำไมมาใกล้กูทำไมไปไปไป มันจะออกอาการทันที แต่ถ้าหากว่าอารมณ์ดีโอ้มาคุยกันนะคุณนะโอ้ยวันนี้คุณมาคุยกับฉันโอ้ดีจังแม่ฉันกำลังคิดถึงคุณแน่ปากหวานซะอีกว่าไป อืมโอ้จริงฉันคิดถึงคุณจริงๆฉันอยากจะมาคุยกับคุณน่ะ อืม ไม่ใช่ปากหวานอืม ฉันเนี่ยอยากจะมาคุยกับคุณ มันก็เลยเติมอารมณ์ดีๆเข้าหากันแม่คุยกันกระนุ้งกระนิ้งโอ้ยเขาเรียกว่าภาษาดอกไม้ออกมาปุ้ยปิวว่อนเลยภาษาดอกไม้ อ๋อต่างคนต่างใส่ภาษาดอกไม้เข้ากันยิ้มกันมีความสุขโอ้ยเออน่าจะน่าจะน่าจะโอ้ยมาเอาเอาเอามาแล้ว อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็จะออกประมาณนี้ นี่คือ จิตมันดี ก็เลยพูดภาษาดีๆออกมาเรียกว่าภาษาดอกไม้ ก็เลยให้ดอกไม้แก่กันและกัน มันก็เกิดความสุขอุ้ยไม่เจอกันตั้งนานนะสบายดีนะแค่คำพูดแค่นี้มันก็ทำให้ชื่นใจแล้วเพราะจิตที่จะพูดออกไปเนี่ยมันดี จิตที่จะพูดออกไปนี่มันดีมากมันก็เลยออก ในทางที่ดี โอ้ยมีความสุขจังเลยบางทีนะบางคนนะโอ้ยมาแล้วขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย เฮ้ยตอนนี้กอดไม่ได้หรอกมันโควิดโควิดกอดไม่ได้นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะ กอดนิดหน่อยก็ได้เนาะ อยากจะกอดนะ ไม่ได้เดี๋ยวโควิดติดกันอุ้ยฉันทำมาแล้วฉันไปสวอปมาแล้ว อุ้ยไม่มีอะไรให้กอดหน่อยนะโอ้ยชื่นใจพอกอดปั๊บชื่นใจโอ้ยถึงใจซาบซึ้งใจเหลือเกิน ในความคิดถึงความห่วงหาอะไรอยากจะเติมสิ่งดีๆให้แก่กันก็เติมได้พ่อกอดลูกลูกกอดพ่อ สามีกอดภรรยาภรรยากอดสามีโอ้ยเติมความสุขให้แก่กัน มันห่วงหาอะไรซึ่งกันและกันแล้วก็เติมให้กันทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าชังกันทีเนี่ย ไปไกลๆไปไกลๆมึงอย่ามาใกล้กู มันตรงกันข้ามนั่นน่ะ ไปไกลๆ เพราะฉะนั้นเรามาสร้างความดี สร้างสมาธิสวดมนต์กรองอารมณ์ของเราทุกวันทุกวันแล้วในที่สุดจิตของเราก็จะรู้ตื่นเบิกบานเป็นพลังแห่ง ความดีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ก็จะกลายเป็นอริยทรัพย์ให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติ จะนั่งก็เป็นสุข จะนอนก็เป็นสุขจะตื่นก็เป็นสุขจะเดินก็เป็นสุขอยู่ที่ไหนๆก็เป็นสุขเพราะพลังดีที่เราสะสมมานั้นมันเป็นพลังบวก มันก็เลยกลายเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีให้แก่เราก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้